ที่ภรรยาไม่อยู่แล้วเอาชุดนอนภรรยามาใส่ เนี่ยคือยังไงอะ
เป็นหนักแล้วนะ
ฮะ
จริงเหรอพี่ตู่
ครับเนี่ย
อันนี้ชอบจริงเหรอ
เฮ้ยยังไงคุณตู่
แบบนี้เหรอเป็นยังไงอะชุดนอนไม่ได้นอนหรือเปล่า
อันนี้ชอบชอบลูกไม้อะไรเงี้ย
เฮ้ยนี่คือเราสวมใส่เองเลยเหรอเฮ้ยนี่ยังไงแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
ลื่นๆอย่างเงี้ยเหรอ
แปลกๆแล้วเนี่ย
ผ้าลื่นๆลูกสาวชอบที่จะนอนลูบเสื้อแม่เวลานอนมันเป็นเหมือนแบบ
อ๋อ
mission ที่เราอยากจะ complete เวลาที่เราจะต้องเอาลูกเข้านอนคนเดียว
อ๋อ
แล้วเรารู้สึกว่าแบบ เราต้องทำให้ได้ เราก็เลยเต็มที่เราก็เอาชุดนอนเมียมาใส่ลูกจะได้นอนลูบพ่อ
เออ เฮ้ย
นึกว่าเป็นแม่
เฮ้ย
อะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ